จากวันนั้นถึงวันนี้ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ นี่ดูกรอบหน้าก่อน ไม่เป็นหน้าเรียบเป็นกระดาษต่อไปเรามีกรอบหน้าที่ชัดขึ้นทั้งซ้ายและขวา และที่สำคัญดูนี่ไม่ว่าจะทำยังไง ไม่มีเหนียงแล้ว happy มากค่ะ ใครอยากจะมาทำกรอบหน้า หรือว่าอยากจะให้หน้าชัดขึ้นอย่างเงี้ย แนะนำตัวนี้เลยค่ะ บีปิติภัทรสารสินค่ะ คือปกติตัวเองเป็นคนหน้ากลมอยู่แล้ว แล้วพอมีอายุมากขึ้นนะคะ นอกจากกลมแล้วเนี่ย ก็จะมีเหนียงอยู่ตรงนี้ ถึงแม้ว่าหน้าจะตอบ แต่ว่าก็จะมีเหนียงห้อยๆออกมาตรงนี้ เพราะนั้นเนี่ยเวลาถ่ายรูปแค่ทำอย่างนี้คางก็จะเป็นชั้น หน้าก็จะแบนเรียบไปเลย อายุก็มีส่วนด้วยค่ะ พอเราอายุมากขึ้นนะคะ เหนียงก็จะมา เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนไหนถ้าสมมุติว่าไม่ว่าจะผอมแค่ไหน เหนียงต้องมาเมื่ออายุมากขึ้น ทำไมถึงเลือกโรงพยาบาล W เหรอคะ เพราะว่า หนึ่ง แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้มาตรฐานนะคะ อย่างที่สอง มีแพทย์ที่เป็นแพทย์เฉพาะทาง เวลาเราทำหัตถกรรมต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นแพทย์เฉพาะทางเราก็จะมีความมั่นใจมากเป็นพิเศษค่ะ ก็หลังจากที่มาปรึกษาคุณหมอนะคะ ก็บอกคุณหมอไปว่าทำยังไงดีคะคุณหมอจะได้กรอบหน้าที่ชัดขึ้นหน้าเรียวขึ้นหน้าไม่หย่อนคล้อย แล้วก็ไม่มีเหนียงด้วย คุณหมอก็เลยแนะนำ FaceTite ค่ะ FaceTite ห้าจุดเลยนะคะ เพราะว่าเวลาทำห้าจุดเนี่ยมันจะเป็นแค่จุดเล็กๆเองไม่ต้องเย็บไม่ต้องอะไรเลย เราก็แบบเออลองดู และที่สำคัญเนี่ยคุณหมอบอกว่ามันไม่ใช่แค่ดูดไขมันออกอย่างเดียวนะ มันกระชับไปด้วย อันนี้ยิ่งตอบโจทย์เลยค่ะ ก็เลยตกลงกับคุณหมอว่าโอเคค่ะ งั้นบีทำ FaceTite ตอนแรกเข้ามาในโรงพยาบาล ด้วยความที่เป็นโรงพยาบาลใช่ไหมคะ พอเข้าไปในห้องที่จะต้องทำ FaceTite เนี่ย ก็แอบตกใจว่า โอ้ เครื่องมือ ยิ่งใหญ่อลังการมาก คือมันเป็นห้องผ่าตัดจริงๆ แล้วก็มี มีแพทย์ มีทั้งแพทย์ มีทั้งพยาบาลนะคะ คอยดูแลอยู่อะไรเงี้ย เราก็จะตื่นเต้นมือเย็นมาก คุณหมอบอกใจเย็นๆ คุณบีใจเย็นๆ คุยแป๊บเดียวเนี่ย เราก็หลับไปเลย เรียบร้อย ตื่นขึ้นมาพร้อมกับรูเล็กๆ แค่สามจุดตรงนี้เอง แต่คุณหมอบอกว่าไอ้รูเล็กๆสามจุดเนี่ยมันทำทั้งหมดห้าส่วนบนใบหน้า หลังจากนั้นก็คือรอเวลาอย่างเดียวเลยค่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ นี่ดูกรอบหน้าก่อน ไม่เป็นหน้าเรียบเป็นกระดาษต่อไปเรามีกรอบหน้าที่ชัดขึ้นทั้งซ้ายและขวา และที่สำคัญดูนี่ไม่ว่าจะทำยังไง ไม่มีเหนียงแล้ว happy มากค่ะ ใครอยากจะมาทำกรอบหน้า หรือว่าอยากจะให้หน้าชัดขึ้นอย่างเงี้ย แนะนำตัวนี้เลยค่ะ